เดี๋ยววันนี้จะมีคลิปเอามาให้เพื่อนๆเป็นอีกหนึ่งองค์ความรู้ ถ้ารถ Freed ของเพื่อนๆคันไหนมีอาการนี้นะครับ คือพอบิดกุญแจสตาร์ทขึ้นมานะครับ ยังไม่ต้องสตาร์ทรถนะ บิดมาปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นตรงเนี้ย เห็นไหม ตรงอุณหภูมิวัดอากาศภายนอกมันกระพริบเป็นตัวเลขติดลบ แล้วสักพักจะขึ้นเป็นจุดไข่ปลาเนี่ย นะครับ มันบ่งบอกถึงตัวเซ็นเซอร์ ที่อยู่หน้ารถเนี่ย มันมีปัญหานะครับ อาจจะหลุดหาย สายไฟขาด หรือตัวมันเสีย ซึ่ง ลักษณะเนี้ยจะส่งผลไปถึง แอร์ที่เราใช้โหมดออโต้ด้วยนะครับ การใช้แอร์โหมดออโต้เนี่ย ระบบมันจะมองจากอุณหภูมิหน้ารถตรงนี้ก่อนนะครับ คืออุณหภูมิอุณหภูมิภายนอก เช่นปกติเนี่ยถ้าเซ็นเซอร์ดีเนี่ย มันจะโชว์ตัวเลขอุณหภูมิอยู่ประมาณสัก สามสิบ สามสิบห้า ประมาณนี้เนาะ คือตัวเลขจะไม่ติดลบนะครับ เป็นตัวเลขติดบวก อุณหภูมิปกติผมใช้ตัวเลข สามสิบห้า องศาแล้วกัน เสร็จแล้วเราตั้งอุณหภูมิของแอร์ที่อยู่ในรถเราเนี่ย ยี่สิบห้า องศา มันก็จะทำงานได้ตามปกติ ก็คือเป็นอากาศเย็นนะครับ เพราะว่าเราตั้งอุณหภูมิในรถให้น้อยกว่าอุณหภูมิข้างนอก แต่ถ้าเป็นอย่างลักษณะเนี้ย มันมองไม่เห็นนะครับ มันมองไม่เห็นว่าอุณหภูมิภายนอกเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ หรือเป็นตัวเลขติดลบเนี่ย บางจังหวะ มันจะมองว่าอากาศข้างนอกรถเนี่ย เย็นกว่าอุณหภูมิที่ตั้งอยู่ในรถ มันจะตัดระบบแอร์ทิ้งนะครับ แล้วปล่อยน้ำร้อนเข้าไปในระบบ ทำให้เป็นลมอุ่นๆ เป่าออกมาแทนนะครับ ซึ่งพวกเราก็เคยมีมาถามกัน บ่อยๆ เพราะงั้นถ้ารถใครเจอปัญหาเรื่องแอร์ไม่เย็นด้วยเนาะ อยู่ๆเป็นลมอุ่นออกมาอย่างเดียวเนี่ย ถ้าเช็คอย่างอื่นปกติหมดนะครับ หน้าคลัตช์รีเลย์ปกติ ให้ลองดูที่เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ นะครับ ว่าตัวเลขตัวนี้มันโชว์อยู่เท่าไหร่ ปกติอ่ะมันจะโชว์ตัวเลขอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าๆครับ จะไม่ต่ำกว่านี้และไม่สูงกว่านี้ ยกเว้นตอนหน้าหนาวหรือฝนตกเนาะ ส่วนหน้าตาเซ็นเซอร์ เดี๋ยวดูในคลิปถัดไปนะครับ
อันนี้คือเซ็นเซอร์วัด อุณหภูมิของอากาศภายนอกรถนะ ตำแหน่งเขาจะอยู่ที่ ด้านในของกันชนหน้าแล้วกันนะ ศัพท์ช่างทั่วไปชอบเรียกว่า เซ็นเซอร์ยาดมนะครับ เนาะเพราะว่าหน้าตามันเหมือนยาดมหลอด อันนี้คือ ตัวเซ็นเซอร์ ส่วนนี้คือตัวปลั๊กเนาะ อันนี้เราได้อภินันทนาการมาจาก น้องในคลับเราเนี่ยแหละครับ ซึ่งหลายๆคนรู้จักเขาดีอยู่แล้ว ชอบแจกของบ่อยๆนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดปัญหาจากคลิป ก่อนหน้านี้ ที่ว่า ที่หน้าจอวัดอุณหภูมิภายนอกมันไม่ขึ้น ขึ้นเป็นจุดไข่ปลา แล้วตัวนี้จะส่งผลไปถึงแอร์ระบบออโต้ ที่บางครั้งถ้าเราเจอปัญหาว่าแอร์มันไม่เย็นอะให้ดูที่หน้าปัดกันเลยนะครับ ตามคลิปที่แล้วนั่นแหละ อันนี้คือเป็นรูปร่างหน้าตาของตัวเซ็นเซอร์เขาเนาะ เป็นอีกหนึ่งองค์ความรู้ที่เราเอามาแชร์กันครับ ส่วนนี้จะเป็นตำแหน่งของตัวเซ็นเซอร์หลอดยาดมนะครับ ที่ที่ผมเกริ่นไว้ในคลิปก่อนหน้า เนี่ย มันจะอยู่ข้างในนี้นะ เนี่ย นะครับ มองเข้าไปนะครับอ๋อเนี่ย อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยครับ ตำแหน่งของเซ็นเซอร์ก็จะอยู่ตรงนี้ เอาไว้เป็น reference แล้วตรวจเช็คกันเลยนะครับ อย่างน้อยเราเช็คด้วยตัวเองเบื้องต้นก่อนได้ ก่อนที่จะถึงมือช่างใหญ่นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปครับ